มาสวัสดีครับคุณพี่ FC ทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกัน เรื่องของวงจรช็อปเบรกนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายวงจรช็อปเบรกแบบให้เข้าใจง่ายๆนะครับ เวลาที่เกิดปัญหา ช็อปเบรกไม่ทำงานช็อตหรือว่ายังไงนะครับ พี่ๆ FC มือใหม่ก็จะได้จับจุดถูกนะครับ จะได้ไล่ถูกนะครับว่า มันทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ ช็อปเบรกนะครับ อธิบายคำว่าช็อปเบรกก่อน หลายคนยังไม่รู้นะช็อปเบรกก็คือเบรกไอเสียนะครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับช็อปเบรกหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเบรกไอเสีย มัน จะเป็นลักษณะเป็น servo นะครับ สมมุติว่าตรงนี้เป็นท่อไอเสีย ตัวนี้เป็นท่อไอเสีย มันจะมีแผ่นปิดท่อไอเสียนะครับ เวลาที่เรากดช็อปเบรกมันก็จะปิดไว้ไม่ให้ท่อไอเสียไหลออกนะครับรถส่วนมากรถใหญ่รถบรรทุกเขาจะเอาไว้ใช้ตอนลงเขานะครับ เบรกอย่างเดียวไม่พอต้องใช้ช็อปเบรกช่วยด้วยนะครับ หรือว่าเบรกไอเสียนั่นเองนะครับ มันจะเป็นวาล์ว servo เวลาเราเปิดช็อปเบรกมันก็จะปิดไว้นะครับ เวลาเราปิดไอ้นี่มันก็จะเปิดให้ท่อไอเสียไหลออกสะดวกนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับ คำว่าช็อปเบรกนะครับ วงจรมันทำงานยังไงนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มกันเลย เราจะมาเริ่มกันที่เอาเป็นที่สวิตช์กุญแจก่อนแล้วกันนะ ส่วนมากช็อปเบรกเวลาจะใช้งาน มันจะต้องเปิดกุญแจก่อนสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนนะครับ อันนี้เป็นกุญแจนะครับ กุญแจนะครับ ออกเมื่อเราเปิดกุญแจแล้วออกจากกุญแจไปที่แผงฟิวส์นะครับ ฟิวส์ที่มันอยู่ในตัวรถอะนะครับ เยอะๆเยอะๆอะ มันจะมีฟิวส์ตัวหนึ่งแหละเป็นช็อปเบรกนะครับฟิวส์นะครับ ออกจากฟิวส์แล้วนะครับ ออกจากฟิวส์แล้วมันจะ มาหา รีเลย์นะครับ รีเลย์ นะครับ รีเลย์ช็อปเบรกนะครับรีเลย์ช็อปเบรกนะครับ ในขณะเดียวกัน รีเลย์เนี่ยมันการทำงานของรีเลย์หลักๆเลยนะครับ หลักๆเลยมันจะมีอยู่ทั้งหมด4ขา 1 2 3 4 นะครับ ในขณะเดียวกันมันจะมีการทำงานอยู่ทั้งหมด4ขานะครับ ส่วนมากช็อปเบรกนะครับ ส่วนมากช็อปเบรกเวลาที่เราจะเปิดสวิตช์ที่คอ ส่วนมากมันก็จะตบขึ้นนะ แล้วแต่คันนะ บางคันตบขึ้นเป็นผ่าหมาก บางคันก็ผลักไปข้างหน้า แล้วแต่รุ่นนะ ส่วนมากมันจะเปิดมาเป็นดินนะครับ ให้จำไว้นิดนึง ให้จำไว้เลคเชอร์ไว้นิดนึง ส่วนมากจะ สวิตช์นะครับเลคเชอร์ไว้ว่าสวิตช์ เปิด มันจะมาเป็นดินนะครับ เป็นดิน เป็นตัว E นะครับ สัญลักษณ์ดินนะครับ สมมุติว่าตัวนี้เป็นสวิตช์นะครับ สวิตช์เปิดช็อปเบรกนะครับ สวิตช์ นะครับ เมื่อเราเปิดปุ๊บ มันก็จะมาเป็นดิน มาแล้วมาเป็นดินนี่1ขา ให้เขียนว่าตัว E แล้วกันนะครับ ดินนะครับ เมื่อเราเปิดกุญแจนะครับ เมื่อเราเปิดกุญแจ ผ่านฟิวส์ไฟจากกุญแจวิ่งเข้ามาที่ฟิวส์จากฟิวส์จะวิ่งมาที่รีเลย์นะครับรีเลย์ก็เป็น B นะครับ1เส้น อีกเส้นหนึ่งก็เป็น IG นะครับคือในตัวรีเลย์เนี่ย ฟิวส์เนี่ยมันจะมีทั้งฟิวส์ไฟตรงและฟิวส์ไฟสวิตช์นะในฟิวส์ในแผงฟิวส์เนี่ยนะครับมันก็จะมีไฟตรงแหละเส้นหนึ่งมาแช่ที่รีเลย์นะครับเป็นไฟ main อะไฟตรงมาแช่ที่รีเลย์อยู่แล้วเมื่อเราเปิดกุญแจปุ๊บมันจะมีไฟสวิตช์อีกเส้นหนึ่งนะครับมาเข้าที่รีเลย์นะครับเมื่อเรากดสวิตช์ช็อคเบรกปุ๊บมันก็จะวิ่งไปหาที่ solenoid ช็อคเบรกหรือว่า servo ช็อคเบรกนะครับ อันนี้เขียนว่า solenoid แล้วกัน solenoid นะครับ solenoid วงจรมันก็จะทำงานประมาณนี้นะครับวงจรมันก็จะทำงานประมาณนี้ เราต้องติดเครื่องยนต์ก่อนนะครับส่วนมากอาการที่มันเสียนะอาการที่มันเสีย หลักๆเลยถ้าสมมุติว่า solenoid ตัวนี้มันช็อตนะถ้า solenoid ตัวนี้มันช็อต ปุ๊บเราก็มาเช็คที่ฟิวส์นะครับมาเช็คที่แผงฟิวส์ฟิวส์ขาดไหมนะครับถ้าเกิดว่าอาการเล็กน้อยแค่ช็อตนิดหน่อยมันก็จะฟิวส์ขาดนะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือรีเลย์เสีย รีเลย์เสีย นะครับ รีเลย์เสียก็คือตอนที่เรากดสวิตช์ช็อคเบรกอะเรา ถ้ามันปกติเราจะได้ยินเสียงรีเลย์ติ๊กต๊อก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 นะครับแต่ถ้าเรากดแล้วเนี่ยมันไม่ได้ยินเสียงรีเลย์ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กนะครับ ให้สันนิษฐานก่อนเลยว่า1รีเลย์เสีย ฟิวส์ขาดสายขาดจะมีอยู่ประมาณนี้จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ในกรณีที่ รีเลย์ไม่เสียนะรีเลย์ไม่เสียแต่ว่าช็อคเบรกไม่ทำงานเราก็มาเช็คที่ solenoid ตัวนี้นะครับหลักๆถ้าเรารู้การทำงานของมันรู้วงจรมันว่ามันเป็นแบบไหนอ่ะเราก็จะเป้าเราก็จะแคบลงเราก็จะแก้ปัญหาได้นะครับอ้าวช็อคเบรกไม่ทำงานอันดับแรกช็อคเบรกไม่ทำงานเลคเชอร์ไว้เลยนะอันดับแรกคืออะไร1เช็คฟิวส์ก่อนเลย เช็คฟิวส์เช็คฟิวส์ อันดับที่2เช็ค solenoid ก็ได้ เช็ค solenoid ลงไปข้างล่างอันดับที่2อันดับแรกเช็คฟิวส์นะอันดับที่2ฟิวส์ไม่ขาดใช่ไหมอันดับที่2ไปเช็คที่ solenoid มันจะมีปลั๊กอยู่ solenoid ช็อคเบรกมันจะมีปลั๊กต่ออยู่เราไปถอดปลั๊กมันออกแล้วเราก็ลากไฟตรงอ่ะจากแบตเตอรี่อ่ะมาจิ้มดูดิว่ามันทำงานไหมปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดไหมนะถ้ามันทำงานก็แสดงว่า solenoid ใช้ได้นะครับอันดับที่2เช็ค solenoid นะครับ อันดับที่3 solenoid ใช้ได้แล้ว ฟิวส์ไม่ขาด solenoid ใช้ได้ อะไรล่ะรีเลย์อันดับที่3ไปเช็ครีเลย์นะครับ รีเลย์นะครับ แต่ถ้า เอ้า solenoid ใช้ได้เว้ยฟิวส์ไม่ขาดเว้ยเวลาเราทำงานปุ๊บรีเลย์มันก็ดังต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเว้ยเราก็ต้องวัดดูว่ามันดังแต่ไฟไม่ออกก็มีเรามาวัดดูก่อนว่าสายออกมาเนี่ย ไฟมันมาไหมนะครับถ้าไฟมันออกมาแต่มันไม่ถึงนี่ก็ให้สันนิษฐานไว้เลยว่าสายขาด นะครับแค่นั้นเองนะครับแต่อันดับแรก สิ่งสำคัญก็คือ เราจะต้องรู้ก่อนว่ารีเลย์ตรงไหนอะ รีเลย์ตัวไหนมันเป็นรีเลย์ช็อคเบรกรีเลย์ตัวไหนมันเป็นรีเลย์ช็อคเบรกแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นรีเลย์ช็อคเบรกนะครับผมจะบอกเทคนิคว่าเราจะรู้ได้ไงว่า ตัวไหนเป็นรีเลย์ช็อคเบรกเรามา ดูสายไฟที่มันมาเข้าช็อคเบรกเนี่ย สายไฟที่มันมาเข้า solenoid ช็อคเบรกนี่สีอะไรสมมุติว่าสี แดง แดงดำ แดงดำ แดงดำนะครับสมมุติว่าสีแดงดำใช่ไหมแล้วรีเลย์เนี่ยมันเรียงกันเป็นตับแม่งเป็น10 10 20ตัวเลยเราไม่รู้ใช่ไหมว่ามันรีเลย์ตัวไหนแน่อันดับแรก เรามาดูตรงนี้แดงดำเสร็จปุ๊บให้เราไปถอดน็อตที่มันยึดอะยึดแผงฟิวส์อะเห็นไหมยึดแผงฟิวส์อะถ้าใครเคยดูคลิปผมอะมันจะมี คลิปที่ผมทำช็อคเบรกอยู่ช็อคเบรกมันไม่ทำงานมันช็อตอะผมจะถอดออกมาแล้วเราหันหลังมันออกมาหันหลังออกมาเราจะเห็นสายยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เราก็ไปดูว่าสายเส้นสีแดงดำเนี่ยที่มันไปเข้ารีเลย์เนี่ย ตัวไหน นะครับตัวไหน มันอาจจะ มีแดงดำเนี่ย หลายเส้น นะครับมันอาจจะมีแดงดำหลายเส้นแต่ให้เราสังเกตว่าขาออกของรีเลย์มันจะต้องเป็นแดงดำ นะครับถ้ามันเป็นแดงดำขาเข้าแสดงว่าไม่ใช่นะครับ รีเลย์เนี่ยมันจะมีขาออกขาเข้านะ พี่ๆก็น่าจะเข้าใจนะรีเลย์มันจะมีขาออกขาเข้าถ้าเป็นรีเลย์เดิมๆตัวรถเนี่ยเดิมๆตัวรถมันจะมี4ขาแต่ถ้าเป็นรีเลย์ทั่วไปมี5ขานะครับเราสังเกตว่าให้ไปดูขาออกนะครับเราจะรู้ได้ไงว่าไอ้ตัวนี้เป็นขาออกหรือขาเข้าเราก็วัดก่อนสิ ไฟตรงมาเส้นไหนไฟตรงมาเส้นไหนวะ ไฟสวิตช์มาเส้นไหนวะ เวลาเราเปิดสวิตช์ปุ๊บกาวมันมาสั่งเส้นไหนวะเอาแสดงว่าไอ้ขาที่เหลือนี่มึงขาออกแน่นอน นะครับหลักการไล่ก็ผมจะดูจากสาย นะครับสมมุติว่า อุปกรณ์ทุกอย่างทำงานหมดเลยแต่ว่า solenoid ไม่ทำงานนะครับ solenoid ไม่ทำงานเรามาต่อตรง solenoid เสร็จปุ๊บ solenoid ใช้ได้ เรามาเช็คฟิวส์ปุ๊บไม่ขาดเรามาเช็ครีเลย์ปุ๊บรีเลย์ทำงานนะครับเราก็ไล่สายและสีอะไรสีอะไรนะครับสีอะไรมันขาดไหมนะครับถ้าเอาชัวร์ๆอยากรู้ว่าบางทีมันไล่ยากก็ใช้สายไฟ พันสายที่มันออกจากรีเลย์หนึ่งเส้น แล้วก็มาจิ้มสายนี้อีกหนึ่งเส้นโดยใช้มิเตอร์ก็ได้มันจะมีตัววัดต่ออยู่ว่ามันติดหรือมันต่อ นะครับ หลักๆช่างไฟมันจะต้องไล่สายสีของสายคือสิ่งสำคัญ นะครับผมเองก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้รถคันนี้ รุ่นนี้ มันรีเลย์ตัวไหนมันเป็นรีเลย์ช็อคเบรกรีเลย์ตัวไหนมันเป็นรีเลย์ไฟเบรกรีเลย์ตัวไหนเป็นรีเลย์แอร์รีเลย์ไฟหน้าผมไม่รู้ผมก็จะไล่จากสีของสายนะครับเราจะเริ่มต้นจากอุปกรณ์ก่อนวิธีง่ายๆเราก็ไปดูที่ช็อคเบรกเลยปึ๊บสีแดงดำใช่ไหมเราก็ไล่ไปเปิดหลังรีเลย์ดูแดงดำอยู่ไหนวะ เป้าเรามันจะแคบลงนะพี่ๆ FC นะอันนี้ก็คือ วงจรช็อคเบรก จะประมาณนี้นะครับถ้าพี่ๆเข้าใจวงจรนี้มันจะแก้ปัญหาได้ ง่ายมากๆ รวมถึงพี่ๆคนขับก็จะแก้ปัญหาได้ง่ายด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับวงจรช็อปเบรกโอเค คลิปนี้ก็จะสั้นๆ สั้นๆประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม